โอเคนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับผลอะไร วันนี้เรามาอยู่กับผล สั่นสะเทือนนะครับผม ผลสั่นสะเทือนนะเป็นผลปีศาจของหนวดขาวนะครับผม ตอนนี้ก็ไปอยู่กับหนวดดำแล้วเรียบร้อย สปอยเรียบร้อย เวรกรรม ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอเค แต่ก็นะ มันก็นานแล้วแหละ มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ในเกม Fruit Battlegrounds นะครับ เลเวลตันนะฮะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ท่าแรก ท่าที่1นะครับผมกำป้อน <coughs> นี่ครับผม ท่า2การประทุ 3นี่ก็จะเป็นกระโดดนะครับ บูมขึ้นไปเลย แล้วก็ลงปูมอย่างนี้เลยเขย่าเกาะนะครับ ฉีกฉีกแล้วก็ตูมอย่างนี้เลยนะ ปุ้มเป็นท่าสึนามินะครับ ปุ้มแล้วก็ทุบข้างไปแล้วนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ สึนามิก็จะมา วูมปาดรอบเลย250ก็คือท่านี้มันจะไม่ค่อยโดนหรอกครับ เพราะว่าคนอื่นส่วนใหญ่มันจะหลบได้นะครับ ถ้าจะโดนจริงๆต้องมีเพื่อน combo ให้ stun แบบศัตรูอยู่นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว skill ผลนวดขาวแล้วก็ไปหา mini fight สู้กันเลยดีกว่า นะฮะไป โอ้โหวันนี้ผมได้พลัง ฉันก็ได้พลังของหนวดขาวมาครองแล้ว ใครหน้าไหนจะ กล้ามาหือกับฉันนะฮะ นายอย่างนั้นเหรอ <coughs> โดนไปซะกำปั้น หลบได้อย่างนั้นเหรอสแลม <coughs> สลายไปซะ สเปิร์มอย่างนาย ควรจะไปเลือกช่องทางเกิดที่ดีกว่านี้ ส่วนฉันที่โตเต็มวัย จะคอยทำลายสเปิร์มที่เน่าเสียออกไปซะ สเปิร์มที่แข็งแกร่งเท่านั้น ถึงจะอยู่รอด ไหนออกมาสิ เดินออกมานี่มา Come on baby เร็วเรามา mini fight กันสัก2ยกไปยก2ยกอะมา ลองไหม อ่ะไอ้หนูก็ได้ ท่านแต่ถ้าเดินออกมาหนูจะโดนอะไรหนูจะรู้ใช่ไหม นี่ครับโอ้ยเจอแล้ว <coughs> ฉีก โดนไปเลยโดนไปเลยเอ้า ว่าไงล่ะหนุ่ม ว่าไงล่ะหนุ่ม <coughs> ใครโดนงั้นเหรอ โทษทีละหนู ไปสแลมโอ้ยโอ้โหไม่ได้สแลมมาเด็ก โดนไคโดล่อแล้วโอ้โห เอ้ย เชื่อ ไป แล้วก็สึนามิมาแล้วนะครับ ปุ้มโดนสึนามิไป ปึ๊บ แล้วก็กระโดดเลยว่า ตุ้ม แล้วโดนคู่เลยไง โอ้โหย คือ ฉีกกระชากเขย่าก็ โอ้ยโหแล้วพิษยุ่งไง แล้วโดนต่อเลยไง เฮ้ย แค่นี้มันคันคัน ไคโดเอ้ย โห สึนามิ โอ้เฮีย เอ้ยเฮีย เอ้ยเอ้ย โดนใครโดนกระทืบตายนะฮะ โอเคก็ถือว่าผลนี้ก็โกงอยู่นะแต่พอดีผม อาจจะคอมโบพลาดหรืออะไรก็น่านะ แต่เอาใหม่นะครับ ผมไม่ยอมอยู่แล้วนะครับผม มันจะมาสู้แบบนี้แล้วก็เพ่นไปอย่างนี้มันไม่ได้ นะครับ ไคโดเอ๋ย มาลองใหม่ไหม โอเคนะครับ mini fight ก็มีประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมจะมาซัดกับเขาใหม่นะครับ ในโคลอสเซียมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไว้เจอกัน fight ใหญ่คลิปต่อไป คลิปนี้ไปละจ้า